สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MI001 เสื้อไอริชโครเชต์แบบที่สอง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ด เป็น อี พี สุดท้ายของเสื้อตัวนี้ สาธิตการถักนะคะ เรียงลำดับตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี ที่สิบเจ็ด อี พี หนึ่ง นะคะ เราจะแนะนำข้อมูลภาพรวม แนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ อุปกรณ์จะมีอยู่สองอย่างนะคะ อุปกรณ์ในการสร้างแบบและอุปกรณ์ในการที่จะถัก อี พี หนึ่ง เราจะสร้างแบบแม่แบบพื้นฐานที่เป็นเสื้อ หุ่นใครหุ่นมันนะคะ แล้วก็เก็บไว้ก่อน อี พี สอง ถึง อี พี แปด เราจะเริ่มถักโมทีฟ โมทีฟก็คือลักษณะของดอกพวกนี้ค่ะ อันนี้คือโมทีฟนะคะ โมทีฟคือลักษณะการถักดอกเป็นชิ้นงานดอกเล็กๆ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการตกแต่ง ที่ตัวเสื้อ อี พี เก้า สาธิตการถักตาข่าย ตาข่ายที่ถักตรงนี้นะคะ หน้าตาออกมาจะต้องเป็นหกเหลี่ยม อี พี สิบ เราจะวางโมทีฟทั้งหมดตรงนี้ลงไปชิ้นงาน ชิ้นงานของเสื้อตัวนี้จะมีอยู่สองด้านนะคะ ด้านที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นด้านหน้า ด้านหลังคอจะตื้นขึ้นมาอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะ วิธีวางดอกงานของไอริชโครเชต์นะคะ มันจะเป็นงานที่อิสระ เราสามารถวางแบบไหนก็ได้ที่เราชอบ ดอกเหมือนกันนะคะ จะเหมือนหรือแตกต่างก็ได้ เป็นการกำจัดเศษไหมแล้วได้ชิ้นงานออกมา อี พี ที่สิบเอ็ด ถึง อี พี สิบสาม นะคะ สาม อี พี จะสาธิตวิธีการถักตะข่ายพวกนี้ จุดที่จะยากที่สุดสำหรับการถักตะข่ายก็คือตรงใบไม้ เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราถักตะข่ายให้เราเริ่มถักจากจุดที่ไม่ยากก่อนค่ะ ตรงที่เป็นตัวว่างๆ เป็นดอกไม้ เป็นพวกนี้นะคะ จุดที่จะทำให้เรางงก็คือใบไม้กับลายตัวงอ ชิ้นงานตกแต่งตรงนี้ จะมีสองชิ้นที่เป็นชิ้นตกแต่งนะคะ ก็คือใบไม้กับตัวงอ ถ้าเป็นพวกดอกไม้พวกนี้เวลาเราถักเราจะเชื่อมต่อที่ด้านหลังนะคะ จะไม่ยาก ตรงนี้ที่บอกว่ายากเพราะว่าชิ้นงานมันค่อนข้างละเอียดและมันจะดิ้น อี พี ที่สิบสี่นะคะ เราจะถอดแบบชิ้นหน้า ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเวลาเราถักเราจะใช้แผ่นโฟมเดียวกัน พอเราถักชิ้นงานชิ้นหน้าเสร็จแล้ว เราจะกลับด้านใช้โฟมอันเดียวกันค่ะ เป็นชิ้นงานชิ้นหลัง แล้วต่อแบบขึ้นมาเป็นข้างหลังนะคะ อี พี สิบห้า เราจะถักเชื่อมต่อด้านข้าง อี พี สิบห้า นะคะ จะสาธิตวิธีการเชื่อมต่อระหว่างชิ้นงานด้านหน้ากับชิ้นงานด้านหลัง โดยการถักตาข่ายเชื่อมโยง จุดที่จะทำตาข่ายเชื่อมโยงจะมีทั้งหมดอยู่สี่จุดนะคะ ก็คือไหล่หนึ่งข้าง ไหล่ข้างที่สอง ด้านข้าง และด้านข้างฝั่งนี้ เราจะใช้การถักเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเวลาวางแผ่นโฟม ให้เราวางลงด้านล่างนะคะ วางแนวตั้งจะถักได้ง่ายกว่า อี พี ที่สิบหก เป็น อี พี ที่เราถอดเสื้อตัวนี้ออกมาจากแบบทั้งหมดก่อนที่เราจะรีด เวลารีดนะคะ เราจะรีดที่ด้านใน ไหมที่ใช้และก็แนะนำให้ใช้ในการถักไอริชโครเชต์โดยเฉพาะตรงที่เป็นตะข่าย แนะนำให้ใช้ summer ค่ะ จะเป็น summer soft หรือ summer ธรรมดาก็ได้ เส้นที่แนะนำนะคะ แนะนำให้เป็นเส้นเบอร์สิบหก ที่ต้องเป็น summer เพราะว่าหลังจากที่เรารีดแล้วนะคะ เอาชิ้นงานตัวนี้ไปซัก งานมันจะอยู่ตัว จะไม่หดกลับเข้าไปเหมือนกับตอนที่ก่อนรีด แต่ถ้าไหมที่คุณใช้ถักอยู่ตะข่ายข้างหลังตรงนี้เป็น cotton หลังจากที่เราซักเสร็จแล้ว งานมันจะหดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำ summer ดีกว่า ไหมที่ใช้ไปนะคะ ตัวที่เดินเส้นตะข่ายตรงนี้ หนึ่งร้อยกรัมไม่หมดค่ะ หมดไปประมาณเจ็ดสิบกรัม ตัวดอกที่เป็นดอกของ motif ทั้งหมดนะคะ แนะนำให้ใช้เส้นขนาด ยี่สิบ กับ ยี่สิบ อ้วน และไม่แนะนำให้ใช้เส้น สิบหก ในการถักดอก มันจะทำให้จุดที่เราจะต้องเอาเข็มมาเกี่ยว มันจะน้อย แนะนำให้ใช้ summer ค่ะ summer ยี่สิบ กับ ยี่สิบ อ้วน ไม่แนะนำ cotton นะคะ เพราะว่าหัวเข็มมันจะไปเกี่ยวเอากับเส้น ที่พูดนี้คือตอนที่เราโยงตะข่ายด้านหลัง ถ้าไหมที่เราถัก motif เป็นไหมฟูนะคะ เวลาเราเอาเข็มเกี่ยวเข้าไป มันจะเกี่ยวยาก แต่ถ้าเป็นตัว summer ธรรมดาที่เป็น ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ อ้วน จะทำให้เราถักได้ง่าย แขนเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นแขนในตัว เราสามารถปรับได้ต้องตามต้องการค่ะ ถ้าต้องการให้แขนมันเล็กกว่านี้ก็ปรับที่แม่แบบตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มสร้างที่ อี พี หนึ่ง ความหมายแขนในตัวก็คือเสื้อตัวนี้จะมีแขนต่อออกมาจากตรงใต้รักแร้เลย จะไม่เหมือนกับการที่ถักเสื้อแล้วเอาแขนมาต่อนะคะ คนละทรงกัน แบบนี้จะเป็นวิธีที่ถักง่ายที่สุด ทรงของตัวเสื้อนะคะ เราสามารถปรับได้ โดยที่ให้มันเว้าแล้วก็บานออกมารับกับเชฟ ปรับที่แม่แบบเราค่ะ แม่แบบสามารถเก็บไว้ใช้ถักตัวอื่นได้นะคะ ลองถักดูค่ะ ไอริชโครเชต์ไม่ยากค่ะ คุณก็ทำได้ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่เว็บ ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ